เดียวเนาะ
อ่า
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
ครับ
ที่ทำให้เราไปดูราคาที่ตลาดนัดวัวควายนะ
ใช่ใช่เราเราต้องต้อง ต้องไปที่ไปดูก็คือไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากรู้อ่ะเหมือนเราก็ไม่มีรถขนไปขายหรอกแต่เราก็อยากรู้ราคา
อ่า
<laughs> ก็คือเหมือนกับเป็นตัวชี้วัดหรือเปล่าใช่ไหมตัวเช็คหรือเปล่าก็เรียกว่าการเช็คดูว่าตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ
อื ม ครับผม
ครับหลังๆนี้ไม่ค่อยมีวัวขายกันเลยไม่ได้ไปสนใจดูเขาเท่าไหร่
อืม
เพราะใกล้จะปล่อยอาจจะสักเดือนหน้าน่าจะมีปล่อยสักสองตัวรอดูก่อน
จะขายตัวผู้หรือตัวเมีย
<laughs> ตัวผู้ครับตัวผู้
ทำไมถึงเลือกขายตัวผู้
เออเพราะตัวเมียเราต้องไว้สืบพันธุ์ครับ <laughs> เป็นเป็นแม่ต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
ลูกขายได้
อ่าลูกลูกถ้าเป็นตัวผู้เราก็ขายไปถ้าเป็นตัวเมียเราก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับก็อย่างที่เห็นอาจจะบอกว่าอ้วนก็ไม่เชิงจะบอกว่าผอมก็ไม่ใช่นะอย่างนี้แหละมันก็ทรงมันได้อยู่เพราะได้ออกนะครับ
อ่า ทรงดีนะ ครับผม
ถ้าไม่ได้ออกจริงๆเลยอยู่แต่ในคอกจริงๆมันก็คงจะผอมจริงๆแหละ
อืม
ครับเพราะว่าหนึ่งมีสัตว์มียุงมีอะไรกลางวันก็มีนะ
ครับผม
ถ้าครึ้มๆหน่อยก็มีแล้ว ถ้าเราปล่อยออกไปข้างนอกนี่มันจะไม่ค่อยมีแต่ฝนตกยาวออกไปยุงเยอะ
ทำไม
<laughs> โอ้ตามป่าเนี่ยเยอะเยอะนะตามข้างทาง
อ๋อ ครับผม
ป่าหญ้ายุงเยอะแมลงเยอะ
ถ้าฝนไม่ตกสองชั่วโมงก็ดี
ถ้าฝนมัน ก็ สองชั่วโมงก็ดีสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงแล้วแต่ประมาณไม่เกินนั้นเพราะคนก็จะเหนื่อยก่อนก็ต้องพามันกลับ
อื ม อ๋อ
ครับมันก็รู้พอถึงกินถึงเวลากินกินพอมันกินน้ำเสร็จก็กลับแล้ว
อ๋อ เดินกลับเองเลยนะ
ครับพากลับ
ไม่ต้องไปวุ่นวายเลยนะ
ไม่วุ่นวายเลยปล่อยเชือกกลับเลยถ้ากินน้ำแล้วนะ
อ๋อ ครับผม อืม สวัสดีครับคุณอา
ครับสวัสดีครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
<laughs> ครับ
เลี้ยงวัวเป็นอาชีพหรืออาชีพเลี้ยงวัว
เออจะว่าเป็นอาชีพเลี้ยงวัว
หรือเลี้ยงวัวเป็นอาชีพ
หรือ หรือเลี้ยงวัวเป็นอาชีพก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะเออ
ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน
ห้าสิบห้าสิบ
เป็นยังไงบ้างครับ ราคาวัวช่วงนี้
อืมราคาวัวเขาก็ยังหน้าคอกเขาก็ยังไม่กล้าให้หรอกเขาก็ยังบอกอยู่ว่ามันขยับอยู่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าขยับยังไงพอเราตั้งราคาไปเขาก็ไม่กล้าให้
ขยับอยู่
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าขยับยังไง
แต่ไม่รู้ว่าขยับเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะยังไม่ได้ไปตลาดนัดดูนี่ว่าถึงเวลาเราใกล้เราจะปล่อยเราอาจจะไปสำรวจดูสักนัดสองนัดค่อยปล่อยมั้งไปดูราคาหน้านัดก่อนแล้วก็มาดูวัดกับหน้าคอกเนาะเผื่อคนขายเขาเผื่อคนที่มาซื้อเขาจะกดเรามากเกินไปหรือว่าเราคิดไปเองอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะแต่เราก็อยากจะรู้อ่ะใช่ไหมต้องศึกษาเนาะ
ผมว่าดี
ก็น่าจะน่าจะเป็นผลดีครับเพราะว่าไม่ทำร้ายจิตใจกันเนาะถ้าเราเขาเขามาซื้อหน้าคอกเขาให้เราถูกเราคิดมากไปก็ไม่สบายใจเรา
อืม
เราเรียกเขาแพงเขาไม่กล้าสู้เขาก็อาจจะไม่สบายใจเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ครับผม
ถ้าเราไปวัดกันที่หน้าหน้าตลาดนัดหน่อยแล้วก็อาจจะมาคิดใหม่ว่าควรจะลดให้เขาเท่าไหร่ใช่ไหมค่าน้ำมันรถค่าวิ่งเขาค่าเหนื่อยเขาเขาต้องได้สิแต่เราไม่รู้ว่าเขาได้มากได้น้อยใช่ไหม
ครับ ครับผม มันพอพอไปกันได้หรือเปล่า
มันต้องให้พอไปกันได้นะ
อืม
แล้วไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ไม่ไม่ไหวอ่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วคุณอาตั้งแต่เลี้ยงมาเคยไปดูไหมตลาดนัดวัวควายเนี่ย
ก็เคยไปนะครับเคยไปแต่ว่ามันก็นานแล้วเนาะ
กี่ปีมาแล้ว
น่าจะ น่าจะปีก่อนสองปีสองปีกว่าแล้วสองปีนะ
อืม ไปดูราคาวัวควายนะ
ไปดูราคาวัวควายช่วงที่มันลงจริงๆอ่ะเราก็อยากรู้ว่ามันลงยังไงมันก็ลงจริงๆเนาะ
ลงจริงๆมันลงชื่อไหนกันนะ
ครับ โอ้
ไอ้ที่ว่าลงจริงๆนี่
ลงจริงๆตอนนั้นมันหายไปเกินครึ่งเนาะ
อืม
จากสามหมื่นเหลือหมื่นเดียวเนี่ยเหลือแปดพันอย่างเงี้ย ต่อตัวที่เราเคยที่ประมาณที่เราเคยขายนะประมาณความโตของวัวเท่านั้น
อืม ครับผม
เราเคยขายประมาณสามหมื่นหรือสองหมื่นแปดเนี่ยมันลงมาเหลือหมื่นหนึ่งเหลือแปดพันอย่างเงี้ยมันหายไปเกินครึ่งอ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหายไปครึ่งเดียวเนาะ
อืม อ่า อ่า
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
ครับ
ที่ทำให้เราไปดูราคาที่ตลาดนัดวัวควายนะ
ใช่ใช่เราเราต้องต้อง ต้องไปที่ไปดูก็คือไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากรู้อ่ะเหมือนเราก็ไม่มีรถขนไปขายหรอกแต่เราก็อยากรู้ราคา
อ่า
<laughs> ก็คือเหมือนกับเป็นตัวชี้วัดหรือเปล่าใช่ไหมตัวเช็คหรือเปล่าก็เรียกว่าการเช็คดูว่าตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ
อื ม ครับผม
หลังๆนี้ไม่ค่อยมีวัวขายกันเลยไม่ได้ไปสนใจดูเขาเท่าไหร่
อืม
เพราะใกล้จะปล่อยอาจจะสักเดือนหน้าน่าจะมีปล่อยสักสองตัวรอดูก่อน
จะขายตัวผู้หรือตัวเมีย
<laughs> ตัวผู้ครับตัวผู้
ทำไมถึงเลือกขายตัวผู้
เอ่อเพราะตัวเมียเราต้องไว้สืบพันธุ์ครับ <laughs> เป็นเป็นแม่ต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
ลูกขายได้
อ่าลูกลูกถ้าเป็นตัวผู้เราก็ขายไปถ้าเป็นตัวเมียเราก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวผู้
ไม่มีตัวผู้ก็ไม่ได้ขายครับ
ก็ไม่ได้ขาย เอาอย่างนั้นเลยนะ
เว้นเว้นซะแต่ว่ามีชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเหมือนกันมาขอซื้อไปทำพันธุ์อย่างนี้แล้วก็คุยกันนอกเรื่อง
อ๋อ
อ่าก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายแบบ ทั่วไป
ครับผม
ครับไม่ไม่ใช่ว่าจะขายเพื่อขายแบบให้เขาไปชำแหละไม่ใช่
อ๋อแต่ถ้าตัวผู้ก็ไม่เก็บไว้แน่นอน
ครับ ตัวผู้เราก็ไม่เก็บไว้ให้เขาจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือเขาจะเอาไปเป็นอะไรเราก็ไม่รู้แหละนะเราก็ขายเราก็ถือว่านับตังค์ไว้แล้วกัน
อื ม ครับผม
นะเป็นตังค์ใช้ไป ครับเพื่อมาจุนเจือพวกที่อยู่อีกต่อไป
อืม เอาวัวเลี้ยงวัวนะ
เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงตัวเราก่อนวัวเลี้ยงเราเพื่อเรามีจะมีแรงไปเลี้ยงวัว
ครับผม ทุกวันนี้ลงทุนอะไรบ้างครับคุณอา
การลงทุนทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็ยังเหมือนเดิม อาจจะมีเล็กน้อยก็ใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันแค่นั้นเองครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ถ้าเกี่ยวไหวก็ยังเกี่ยวยังเดือนเดือนนี้เดือนนี้รู้สึกจะเกี่ยวทั้งเดือนเพราะว่าจะ
เกี่ยวคือ
โดยมากจะเกี่ยวมือแล้วก็เอาจูงออกไปกินเพราะฝนทิ้งช่วงนี้กลางวันไม่ค่อยตกแล้วก็มีโอกาสแล้วก็เอาออกไป
อ๋อ
เราจะตัดให้น้อยที่สุดเพื่อประหยัดต้นทุนเพราะเรื่องของเรื่องคือเราก็ไม่ค่อยมี มากมายด้วยเนาะต้นทุนเราก็ไม่สูง
ครับผม
เราก็เท่าที่ทำได้
อืม
ถ้าเรามีโอกาสฝนไม่ตกเนี่ยเราก็เอาออกนี่ก็เพิ่งเอาเข้ามานี่
เอาออกไปทางไหน
<laughs> เอาออกไปตามถนนเลยเหมือนทุกๆปี
เดินไล่กินนะ
ไล่กินเลยครับไล่
อิ่มไหม
อิ่มตัวดูท้อง <laughs> แต่ละตัว
อื
ยกเว้นแต่แม่แกนี่ไม่ได้ออกกับเขา
ม อ๋อ ตัวนี้คือไม่ได้ออก
ไม่ได้ออก
มันก็ผอมของมันจริงๆนะ
มันก็ผอมทรงนี้แหละครับไม่ได้ออกแก่มากแล้วด้วย
อ่าครับผม แต่ตัวที่ออก
ตัวที่ออกก็อิ่มกลับมา
สมบูรณ์ อ่า ใช่
<laughs> แค่นั้น
กินวันละกี่ชั่วโมงคุณอา
สองถึงสามชั่วโมง ประมาณ
นิดเดียวเองนะ
ครับโอ้จริงๆถ้าเขากินจริงๆถ้าหญ้าหญ้าเยอะๆนะเขากินไม่เกินสองชั่วโมงเขาอิ่มแล้ว
อ๋อ
ครับอันนี้เราก็อาศัยว่าเดินเราเกี่ยวหญ้ามาฝากตัวที่ไม่ได้ออกไปด้วยแล้วก็เลี้ยงไปโดยประมาณสองถึงสามชั่วโมง
อ๋อ ครับผม ในระหว่างที่เอาวัวไปปล่อยเดินเลี้ยง
ครับ
ก็มีโอกาสได้เกี่ยวมือ
อ่ะครับเกี่ยวมานิดหน่อยมาฝากตัวที่ไม่ได้ออกไป
แสดงว่าตัวที่เดินกินนี่ อิ่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อิ่มแน่นอนครับถ้าไม่อิ่มไม่ยอมหรอกเนี่ย <laughs> ได้ครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะ อ๋อ
อิ่มแน่นอน
ครับผม ไม่ต้องตัดหญ้าด้วย
ครับ ไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยพาเขาจะพาเขาไปให้ถึง
ที่ไหนเลี้ยงแถวไหน
ตามท่านเนี่ยตามตามรอบถนนบ้านเราเนี่ยครับตามคันนาตามทางเดินตามนาชาวบ้านเขาหรือว่าตามถนนที่วิ่งทางออกทางถนนใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องผูกไหมครับหรือว่าไง
อ่าเราใช้เราใช้วิธีถ้าก่อนเราจะไปเกี่ยวหญ้าเราก็ผูกไว้
อ่า
อ่าถ้าไม่ถ้าเราไม่ช่วงไม่เกี่ยวเราก็จูงไปไล่ไป
ครับผม
อ่าจับเชือกไว้หน่อยเพราะกลัวลงนาเขา
อ่า
<laughs> ครับ ใช้วิธีแบบนั้น
ครับผม
ผูกเชือกไว้กับเขา
ครับผม คุณอาครับแล้วหลายคนเขาบอกว่าวัวเนาะ
ครับ
ถ้าเดินกินเนี่ย ยิ่งกินยิ่งอ้วนเลยใช่ไหม อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหม
เอ่อ ถ้าที่สังเกตน่าจะน่าจะเป็นความจริงเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้ามันได้เดินเหมือนกับมันได้ออกกำลังกายมันโดนแดดโดนอากาศโดนอะไรหรือเปล่า เหมือนคนถ้าอยู่แต่ในที่อดอู้ใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามีส่วน
อื ม ครับผม
ครับก็อย่างที่เห็นอาจจะบอกว่าอ้วนก็ไม่เชิงจะบอกว่าผอมก็ไม่ใช่นะอย่างนี้แหละมันก็ทรงมันได้อยู่ว่าได้ออกนะครับ
อ่า ทรงดีนะ ครับผม
ถ้าไม่ได้ออกจริงๆเลยอยู่แต่ในคอกจริงๆมันก็คงจะผอมจริงๆแหละ
อืม
ครับเพราะว่าหนึ่งมีสัตว์มียุงมีอะไรกลางวันก็มีนะ
ครับผม
ถ้าครึ้มๆหน่อยก็มีแล้ว ถ้าเราปล่อยออกไปข้างนอกนี่มันจะไม่ค่อยมีแต่ฝนตกยาวออกไปยุงเยอะ
ทำไม
<laughs> โอ้ตามป่าเนี่ยเยอะเยอะนะตามข้างทาง
อ๋อ ครับผม
ป่าหญ้ายุงเยอะ แมลงเยอะ
ถ้าฝนไม่ตกสองชั่วโมงก็ดี
ถ้าฝนไม่ ถ้า สองชั่วโมงก็ดีสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงแล้วแต่ประมาณไม่เกินนั้นเพราะคนก็จะเหนื่อยก่อนก็ต้องพามันกลับ
อื ม อ๋อ
ครับมันก็รู้พอถึงกินถึงเวลากินกินพอมันกินน้ำเสร็จก็กลับแล้ว
อ๋อ เดินกลับเองเลยนะ
ครับพากลับ
ไม่ต้องไปวุ่นวายเลยนะ
ไม่วุ่นวายเลยปล่อยเชือกกลับเลยถ้ากินน้ำแล้วนะ
อ๋อ ครับผม อืม ผมว่าถ้าเกิดว่า เอ้า ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าเลี้ยงอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> มันก็ดีเนาะถ้าถ้าเรามีเวลาให้มันก็ดี อ่าอย่างช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรก็มีเวลาให้ก็ดีก็ก็ถือว่าดีอย่างสบายเราด้วยเราเราเบาแรง
อืม ครับผม
ดีกว่าไปตัดไปแบก
อ่า ผมมองแล้วเนาะ ตัวที่เรา เอาไปเดินกินนี่ มันก็ใช้ได้นะ
ครับ
อ่า หุ่นดี หุ่น
ครับ
อ้วนเลยนะคุณอานะ
ครับ
อ่า ไม่ได้ผอมหรือไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
ไม่ได้โทรมจนเกินไปนะครับไม่ได้โทรมจนเกินไปเพราะว่าได้กินแค่หญ้ากับฟางแค่นั้นเราไม่มีอะไรเสริมให้เขาอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
ได้ได้เดินบ้างได้โดนแสงแดดบ้างมันตากแดดมันก็ดีอย่างแมลงไม่ใกล้มันนะ
อ๋อ
มันมันมีผลดีตรงนี้
ไม่ใช่ว่าตากแดดเพื่อที่จะให้ผิวแห้งไม่ใช่นะ
มัน ผมมองผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองว่าให้มันตากแดดบ้างนะเพราะมีแสงมีอะไรยุงแมลงจะได้ไม่ไม่เห็นไหมพออยู่ร่มไม้เนี่ยไหมยุงยังจะมาตอม
อืม อ่าใช่
แมลงจะมาตอมเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ มีเริ่มมีนะ
อาจจะไม่เยอะแต่ก็น้อยมันก็มีครับถ้าอยู่ร่มนะ
อ่าเริ่มมีแล้วนะ อ่า ตอมหน้าตอมอะไรนะ
ครับ
อ๋อ
ถ้ามันได้เดินมันก็จะไม่ค่อยโดนตอมเนาะ
อืม
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
คุณอาบอกว่าเอาออกช่วงบ่าย
อ่ะครับถ้าช่วงช่วงช่วงสายออกช่วงสายเราจะได้กลับมาบ่ายๆหน่อยทีเดียวเลย
อืม ครับผม
แล้วเราจะไม่ต้องเอาหญ้าให้กินอีก
อันนี้จบแล้วเหรอ
จบเลยครับ ก็ถ้านั่นเราก็ใส่ฟางนิดหน่อยหรือจะไม่ใส่ก็แล้วแต่มันก็อยู่ได้
อ่า
พอให้กินอิ่มมาแล้ว
อื
ครับสัก
ม
ถ้าเรากลับสักถ้าเราไปสักเที่ยงเรามาสักบ่ายสามนี่ไม่ต้องใส่แล้ว
กำลังดีเลยนะ
ครับก็
ครับผม
ฟางเก่าๆหยอดๆหน่อยแค่นั้นแหละให้มันใส่ให้มันกินเคี้ยวเอื้องแค่นั้นเอง
อืม ครับผม
ครับ
แล้วเช้าๆที่เขาบอกว่าน้ำค้างจริงไหมตัวนี้
จริงครับน้ำค้างมันก็ไม่เคยกินนะมันก็แฉะมันก็ไม่เคยกินหรอก เพราะมันเปียกวัวมันก็เลือกกินเหมือนกันมันก็อยากกินของแห้งเนาะ
อ่า อืม
อยากกินที่มันแห้งหน่อย
ไอ้สิบเอ็ดโมงนี่คือแห้งแล้วใช่ไหม
โอ้โหสิบเอ็ดโมงนี่แห้งแล้วครับ
<coughs> ร้อนเลยนะผมว่านะ
เริ่มร้อนแล้วสิบเอ็ดโมงนี่เริ่มร้อน
อ๋อ กินได้สบายเลย
กินได้สบายเลย
เคยเอาออกเช้าๆบ้างไหมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเคยครับ พอมันมีข้อถามว่ามันกินมันก็กินไม่สู้ถ้าออกสาย
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งกินไม่สู้ไม่ว่ามันอิ่มกลับมาเสร็จมันไม่อิ่มเลยดิมันต้องต้องมีรอบเย็นต้องให้อีก
อ๋อ
แต่ถ้าเราออกสายเนี่ยทีเดียว เรื่องหญ้าจบเลย
ครับผม
ครับแล้วแต่เราจะใส่ฟางมากน้อยก็แล้วแต่
อืม
อีกทีหนึ่ง
ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ก็อยู่ได้ผมก็ลองเทสอยู่หลายครั้งก็ไม่ใส่ ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับอ๋อ
ครับถึงเวลาปล่อยเอาก็ตั้งใจกินเลยเพราะหิว
โอ้
เหมือนเราทรมานเขาหรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่เป็นการฝึกนะผมว่านะ
<laughs> มันไม่ไม่น่าจะเป็นทรมานนะครับ
อ่า ครับผม สิบเอ็ดโมงคือนาทีทองแล้วกันนะ
นาทีทองสิบโมงสิบเอ็ดโมงออกไปกำลังดี
อืม ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเช้าเกินไปไม่ดี
ถ้าเช้าเกินไปไม่ดีมีน้ำค้างเนาะเวลาเดินมันก็ไม่สะดวกคนก็ไม่สะดวกวัวก็ไม่สะดวก
ครับ ครับผม
ครับ
คือถ้าเช้าเช้านี่เราเห็นเลยว่ามีน้ำค้าง
มีน้ำค้างมีน้ำค้าง
วัวก็ไม่ค่อยกินจริงๆด้วย
วัวก็ไม่ค่อยกินถ้าเปียกก็จะไม่ค่อยกิน
อ๋อ ครับผม
ถ้าหิวจะจัดก็กินสักหน่อยก็กินกินแค่กินอ่ะ
อ๋อ
มันมันไม่เหมือนแบบแห้งปกติแห้งธรรมดาเนาะ
ครับ
ถ้าแห้งธรรมดาอากาศธรรมดาเนี่ยมันมันจะกินดี
อืม
ถ้าไม่อิ่มก็คือไม่หยุดอ่ะ
วัวพวกนี้นะครับ
ครับ
อืม คุณอาบอกว่าแม่เดียวรับเงินหลักเท่าไหร่
หลักแสนแล้วนะครับ คุณคิดดูสิบสี่สิบสี่ลูกลูกสิบสี่ตัว
อ่า
ใช่ไหมสิบสี่ตัวเราขายเราคิดว่าเราขายไปสักสิบสามตัวเอามันเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
เราคิดว่าเราขายไปสิบสามตัวช่วงนั้นราคาตัววัวละสองหมื่นแปดถึงสามหมื่นสอง
อ่า
คุณคิดเอาแค่สิบตัวมาคิดคุณก็ได้แล้วสามหลักสามใช่ไหมอันนี้ผมคิดคร่าวๆก็ประมาณสองแสนกว่าๆครับสองสามแสนนะครับ
อืม สองแสน อืม
แล้วไหนรวมลูกของลูกมันอีกล่ะที่เราขายไปอีกถ้าเรารวมทั้งหมดเราก็ได้แหละครับสามแสนอย่างที่คราวที่แล้วคลิปที่แล้วก็ออกไปครั้งหนึ่งมั้ยที่ถามว่าตัวนี้ทำเงินได้เท่าไหร่บอกว่าได้ประมาณ
อืม อืม อืม
เป็นหลักสามแล้วมั้ง
ครับผมอืม
ครับ มันก็ได้อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ขาดทุน
แม่ มันก็ไม่ได้ขาดทุนนะเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากเราก็แค่กินแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงเราอะเนาะ
อืม
<laughs> ขายวัวไว้ซื้อกิน เพื่อมีกำลังไปเลี้ยงวัว <laughs> เราแค่นั้นแหละ
ครับผม
ครับ
ไม่ต้องเลิศหรูนะ
มันชีวิตไม่ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องรู้แล้วล่ะครับรุ่นนี้แล้วน่าจะหมดความเลื่อนรู้แล้ว อยู่อย่าง เพียงพอ
สมถะ
สมถะ
อ่า
ครับ
ครับผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับผม